และที่อยู่ในมือของผมนะครับ เป็น Laowa สิบสอง ยี่สิบสี่ มิล เอฟ ห้าจุดหก Shift ครับ ซึ่งเป็นเลนส์ซูมมุมกว้างที่ shift ได้ตัวแรกของโลกครับ โดยจุดเด่นของเลนส์ตัวนี้เลยนะครับเพื่อนๆ คือเขาเป็นเลนส์มุมกว้างที่ให้องศารับภาพกว้างมากๆครับ ถึง หนึ่งร้อยสอง องศาเลยทีเดียว และเมื่อซูมไปที่ระยะ ยี่สิบสี่ มิลเนี่ย ก็ยังให้องศารับภาพกว้างที่ หกสิบสามจุดเก้า องศาเลยครับ โดยต้องบอกก่อนนะครับเพื่อนๆว่าเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ เอ พี เอส ซี ซึ่งเมื่อเทียบกับเซนเซอร์ Full Frame แล้วเนี่ย ก็จะอยู่ระยะที่ประมาณ สิบแปดถึงสามสิบหก มิลลิเมตรครับ ซึ่งก็ยังถือว่าเป็นเลนส์มุมกว้าง แล้วก็ยังซูมได้อีกต่างหากครับ โดยที่ระยะการ shift ของเลนส์ตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่บวกลบ เจ็ด มิลลิเมตรด้วยกันครับ ซึ่งเทียบกับความกว้างของเลนส์แล้วเนี่ย ต้องบอกว่าเพียงพอต่อการถ่ายตึกแน่นอนครับเพื่อนๆ เลนส์ตัวนี้นะครับ เป็นเลนส์ manual focus ครับ โดยที่ถ้าหากเราดูตัวเลนส์แล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่ามีวงแหวนมาด้วยกันถึง สี่ วงเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวงแหวนแต่ละวงเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้าง โดยวงแหวนบนสุดนะครับเพื่อนๆจะเป็นวงแหวนสำหรับโฟกัสครับ วงแหวนถัดมาจะเป็นวงแหวนสำหรับซูมครับ ซึ่งตัวนี้สามารถซูมได้ตั้งแต่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ มิล และที่สำคัญยังเป็นแบบ internal zoom อีกด้วย นั่นหมายถึงว่าตัวชิ้นเลนส์เนี่ยจะไม่ยื่นออกมานอกกระบอกนั่นเองครับ ใครที่จะเอาไปใช้งานบน gimbal ก็สามารถใช้งานได้ดีเลย ไม่ทำให้เสีย balance ด้วยครับเพื่อนๆ วงแหวนถัดมานะครับเพื่อนๆจะเป็นวงแหวนสำหรับปรับค่ารูรับแสงนั่นเองครับ ซึ่งเราสามารถปรับค่ารูรับแสงได้ตั้งแต่ เอฟ ห้าจุดหก ถึง เอฟ ยี่สิบสอง เลยครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยวงแหวนรูรับแสงเข้ามาเป็นแบบคลิกด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้ววงแหวนสุดท้ายนะครับเพื่อนๆจะเป็นวงแหวนสำหรับ shift นั่นเองครับ โดยถ้าเพื่อนๆจะทำการ shift เนี่ย เพื่อนๆจะต้องปลดล็อกแป้นหมุนก่อนนะครับ ถึงจะทำการหมุนวงแหวน shift ได้ครับ นอกจากแป้นล็อกที่เขาให้มาแล้วนะครับเพื่อนๆ ข้างๆกันยังมีแป้นสำหรับหมุนกระบอกเลนส์ทำให้เราสามารถถ่ายภาพและ shift ได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับเพื่อนๆ และอีกจุดเด่นหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับเลนส์ตัวนี้เลยเนี่ยคือเขาเป็นเลนส์มุมกว้างครับ ที่ให้ระยะ สิบสองถึงยี่สิบสี่ มิลครับเพื่อนๆ โดยปกติแล้วเนี่ยเลนส์มุมกว้างขนาดนี้และมีระยะขนาดนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะมีหน้าชิ้นเลนส์ที่ปูดออกมาครับเพื่อนๆ ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถใช้งานร่วมกับฟิลเตอร์ได้ แต่เลนส์ตัวนี้ครับเขาสามารถใส่ฟิลเตอร์ได้เลยครับเพื่อนๆ ซึ่งวิธีการใส่ฟิลเตอร์ของเขานะครับ ก็คือเราจะต้องใส่ hood ที่มากับกล่องก่อน แบบนี้เลยครับ จากนั้นเราก็เอาฟิลเตอร์เนี่ยหมุนเข้าไปที่หน้าเลนส์ของเขาได้เลยครับ ซึ่งฟิลเตอร์เนี่ยเขาจะมีขนาดอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด มิลครับเพื่อนๆ โดยที่เลนส์ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ Laowa เนี่ยตั้งใจออกแบบมาให้มีขนาดเล็กเป็นพิเศษเลยครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเลนส์ เอ พี เอส ซี ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันก็ยังสามารถใช้งานบนกล้อง Full Frame ได้ และก็ยังถือว่าเป็นเลนส์ขนาดเล็กและมีน้ำหนักเบาอีกด้วยครับ เพราะว่าน้ำหนักของเขาเนี่ยอยู่เพียงแค่ ห้ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า กรัมเท่านั้นเองครับเพื่อนๆ และแน่นอนครับเพื่อนๆ Laowa เนี่ยขึ้นชื่อเรื่อง distortion ที่น้อยมากๆนะครับ เลนส์ส่วนใหญ่ของ Laowa เนี่ยแทบจะไม่มีเลย ซึ่งถ้าเราดูภาพจากเลนส์ตัวนี้นะครับ ก็บอกได้เลยครับว่าเลนส์ตัวนี้เนี่ยจัดการ distortion มาได้เป็นอย่างดีครับ ถึงแม้ว่าจะมีความโค้งป่องอยู่บ้างนะครับ แต่ก็มีเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองครับ และเรื่องสุดท้ายครับเพื่อนๆที่เลนส์ตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีมากนะครับ คือเขาเนี่ยมีระยะโฟกัสที่ใกล้มากๆ ใกล้เพียง สิบห้า เซนจากเซ็นเซอร์เท่านั้นเองครับ ทำให้เราสามารถถ่ายภาพวัตถุที่อยู่ใกล้มากๆได้ด้วยครับ ผมพูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยหลายๆคนคงอยากเห็นภาพที่ได้จากเลนส์ตัวนี้กันแล้วใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ Laowa สิบสอง ยี่สิบสี่ มิล เอฟ ห้าจุดหก Zoom Shift ตัวนี้ครับ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยยังมีข้อสงสัยก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ แอท Camera Maker เลยนะครับ รวมถึงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Camera Maker ได้ทุกช่องทางเลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ